ทำไมเชื่อล่ะพระพุทธเจ้าพูดล่ะพระพุทธ
เชื่อใคร
ทำไมเชื่อพระพุทธเจ้าพูดล่ะ
เอาแล้วไม่เชื่อพระพุทธเจ้าจะให้เชื่อใครอ่ะ
เอาแล้วเคยเห็นเขาเหรอเกิดทันเขาเหรอ เออ
เอาแล้วโคตรพ่อโคตรแม่เราอะเราเกิดทันเหรอเราเกิดทันโคตรพ่อโคตรแม่ตัวเองหรือเปล่า
เขาบอกอาจ
เกิดไม่ทันเกิดไม่ทันทำไมรู้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่ตัวเองมีล่ะ ถ้าบอกว่าเกิดทันพระพุทธเจ้าเหรอแล้วโคตรพ่อโคตรแม่เราเกิดทันเหรอ เอาทำไมเรามาเกิดไม่ทันแต่เราเชื่อว่ามีล่ะตอบสิ
ก็เราเห็นไง
เห็นใครโคตรพ่อโคตรแม่ตัวเองเห็นทันเหรอ200
แล้วอันนี้เห็น
300 ปีที่แล้วเห็นทันเหรอ
เห็น เห็นเป็นรูปเลยยังมีเลยแล้วรูปพระพุทธเจ้ามีให้เห็นไหมล่ะ
300 กว่าปีที่แล้วมีรูปเหรอ300 กว่าปีที่แล้วมีรูปถ่ายเหรอ
<coughs> เดี๋ยวถามก่อนยังไม่ได้คำตอบเลย ฟุกฟุกไปทั่วเลยเนี่ย
ไม่ได้ฟุกไปทั่วเลยก็ถามกลับนี่ไงก็ในเมื่อเราบอกว่าอะไรเราบอกว่าพระพุทธเจ้ารู้ได้ไงพระพุทธเจ้าไม่มีจริงลาอาจารย์เลยถามไงเราถามเรากลับว่าอะไรแล้วโคตรพ่อโคตรแม่เรามีจริงไหมคำถาม300 กว่าปี400 กว่าปีมีจริงไหมตอบสิ
ไม่รู้อะดิเกิดไม่ทันน่ะ
อ่ะเกิดไม่ทันแล้วมีเราได้ยังไงถ้ามันไม่มีลำดับสารโลหิตมาเกิดมาได้ยังไงเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่เหรอ
เอาก็เกิดมาจากพ่อจากแม่นี่แหละ
ก็ใช่แล้วพ่อแม่เกิดมาจากไหนอ่ะแล้วพ่อแม่เกิดมาจากไหน
แต่เกิดมาจากไหน เกิดมาจากพ่อจากแม่เหมือนกันนี่แหละ
แล้วพ่อแม่เกิดมาจากไหนอีกอ่ะก็ไล่ลำดับไปจนเจอถูกไหมยังไงมันก็ต้องมีโคตรเหง้าสักราชโคตรพ่อโคตรแม่เราต้องมีถูกไหม นั่นเรารับรู้ได้โดยอนุมานโดยตรรกะโดยเหตุผลว่ามันมีพ่อมีลำดับต่อๆกันมา
อืม
เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าคำสอนของพระองค์และพระภิกษุสงฆ์ที่พระองค์ทรงบัญญัติมีการสืบทอดต่อๆกันมาเราจึงรู้ได้ว่าสัมมาสัมพุทธะมี
แล้วรู้ได้
ถ้าไม่มีสัมมาสัมพุทธะธรรมวินัยของพระองค์ที่บัญญัติดีแล้วจะเกิดขึ้นในปัจจุบันได้ยังไงจะมีพระภิกษุสงฆ์ได้ยังไง
ไอ้เรื่องมีไม่มีน่ะผมไม่เถียงนะผมก็รู้หรอกอยู่ว่ามีน่ะแต่เรารู้ได้ไงว่าเขาบอกว่า
อ้าวไม่มีไม่เถียงได้ไงก็คำถามที่เถียงอยู่เนี่ยจะบอกไม่เถียงได้ไงก็เถียงอยู่เนี่ย
แต่รู้ได้ไงว่าเป็นบุญผมถามว่าบุญมันเป็นยังไงมันเป็นตัวยังไงผมถามเนี่ยที่ผมถามเนี่ยบุญเนี่ยมันเป็นตัวไง
บุญต้องเป็นตัวยังไงบุญมันคือกิริยาบุญมันคือนามธรรมมันคือการกระทำทางกายวาจาใจ ที่เป็นฝ่ายกุศลจึงเรียกว่าบุญ เจ้าเป็นตัวอะไรมันคือการกระทำอ่ะ กระทำดีเป็นยังไงขอดูตัวหน่อยความดีเป็นยังไงขอดูดิ ตอบ
ไม่รู้ถ้ารู้ผมจะมาถามทำไม
เอาไม่รู้ทำไมเถียงอ่ะทำไมไม่ฟัง
แล้วเราเชื่อได้ไงว่าทำกับผู้นี้ผู้นั้นจะกลายเป็นบุญอ่ะอ้าวเนี่ยที่ผมถามเนี่ยยังไม่ได้คำตอบเนี่ย
บุญคืออะไรบุญคืออะไรเอากลับไปตอบคำถามตัวเองสิบุญคืออะไรตอนแรกที่ตัวเองตอบมาตอบอีกทีหนึ่งบุญคืออะไร
ไม่รู้
เราตอบตอนแรกว่าอะไรบุญคืออะไรตอบ
คือการทำความดี
บุญคือการทำความดีใช่ไหมแล้วการทำดีกับคนเลวเรียกว่าทำดีไหม
อืม
เอาตอบ
มันก็ทำดีแต่
ก็เป็นการทำดีเมื่อเป็นการทำดีเรียกว่าเป็นบุญไหม
มันก็ทำดีแต่มันไม่ได้ มันก็มันจะเป็นทุกที่เลยเหรอ
อ้าว
เออ
บุญแปลว่าอะไรตอบใหม่
ไม่รู้
อ้าวจะไม่รู้ได้ไงเมื่อกี้ตอบอยู่อ่ะบุญแปลว่าความดีแล้วทำดีกับคนเลวเรียกว่าบุญไหม
ก็บอกว่าแปลว่าความดี มันจะเรียกว่าบุญได้ไงถ้าเกิดทำกับมันแล้วเกิดมันหันกลับมาฆ่าเราล่ะเออ
ก็เรื่องของมันสิมันจะฆ่ามันก็เป็นบาปสำหรับมันไงแต่เราทำบุญจบแล้วไง ถ้าเราจะโดนตายตายเพราะมันทำลายชีวิตเรานั่นก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมของเราแต่ถามว่าได้บุญหรือยัง
มันจะได้ยังไงมันไม่ไปประกอบประโยชน์อ่ะ เราให้มันแล้วเราก็ต้องมาเจ็บเองมาตายเองมันจะได้ยังไงอ่ะมันไม่เกิดประโยชน์อ่ะ มันต้องประกอบด้วยประโยชน์
ทำไมเราถึง ทำประโยชน์กับใคร
ประโยชน์กับตัวเองและประโยชน์กับผู้รับไง
แล้วทำบุญเมื่อกี้ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเองยังไง
ไม่เกิดสิมันมา
ทำไมจะไม่เกิด
ทำให้มันแล้วมันมาฆ่า เรานี่
มันจะไม่เกิดประโยชน์ได้ไงเราให้ไปแล้วเราดีใจหรือยังที่ได้ให้
ก็ไม่ดีใจเท่าไหร่เนี่ย
และดีใจไหม
ก็ประมาณว่า เออก็ดีใจเอาตอบให้ก็ได้ดีใจ
อ่ะดีใจดีใจได้ประโยชน์หรือยัง ก็ประโยชน์คือความดีใจก็นั่นไงได้ประโยชน์แล้วบอกไม่ได้ประโยชน์ได้ไงแต่หลังจากนั้นก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามวิบากแห่งการกระทำของตนมันคนละเรื่องไง
ก็ได้ประโยชน์ดีใจนั่นแหละ
ทำแล้วย่อมได้รับผลของเจตนานั้นเจตนาคือการให้ได้หรือยังได้แล้วเจตนาคือการให้ได้หรือยังให้สำเร็จหรือยังให้สำเร็จแล้วบุญย่อมเกิดแล้วเพราะสำเร็จที่อะไรเจตนา ได้แล้ว
แล้วทำไมได้แล้วทำไมเราต้องโดนเขาทำร้ายด้วยล่ะทีเนี้ย
เอาคนทำดีมันโดนทำร้ายไม่ได้เหรอมันเกี่ยวอะไรกันคือทำดีต้องรอดพ้นจากทุกอย่างเหรอใครสอน ขนาดลูกทำพ่อแม่ทำดีกับลูกลูกยังอกตัญญูกับพ่อแม่ได้เลยทำไมไม่ย้อนกลับไปถามพ่อแม่ตัวเองอะว่ากูทำดีแทบตายแต่ทำไมลูกทำไม่ดีกับกูคำถาม
เอ้า
เพราะมันเป็นที่สันดานของคนคนนั้นไม่เกี่ยวกับเรา ถูกหรือเปล่ามันเป็นสันดานของคนนั่นเองที่มันเลวมันชั่ว
มันเท่ากับเราไปสนับสนุนให้เขาทำไม่ดีหรือเปล่า
มันจะไปสนับสนุนได้ยังไงเราไม่ได้สนับสนุนให้มันทำเลวทำชั่วเราแค่มีเมตตาสงสารต่อมัน เราไม่ได้มีเจตนาอ๋อกูทำบุญนี้ให้มึงไปฆ่าคนตายนะมึงมีเจตนาแบบนี้หรือเปล่าไม่มีไม่มีจึงไม่เป็นกรรมแต่เรามีเจตนาอะไรสงสารเห็นดีเห็นแล้วรู้สึกว่าสงสารเลยเขาไม่มีข้าวกินเลยซื้อข้าวให้เขากิน เจตนาเราคือต้องการซื้อข้าวให้เขากินให้เขาอิ่มหนำสำราญกับอาหารจานนี้ไม่ใช่มีเจตนาให้ข้าวจานนี้เพื่อให้เขามีเจตนาในการไปทำลายชีวิตคนอื่น
อืม
เจตนาเจตนาเป็นตัววัดกรรม
อืม